สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ มาแยกต้นถุงเงินถุงทองกันเนาะ อืม <coughs>
ถ่ายแล้วนะ
โอ้ย หืม
อืม สวยเลยค่ะ
อันนี้เป็นถุงเงินถุงทองนะคะ ก็คือต้นนานมากแล้วค่ะ ไม่ได้แยกเนาะ แล้วก็ถังเขาเล็กคราวนี้ก็เลย ลองมาแยกดูนะคะ ดูนี่ได้หลายต้นเลย อืม อืม
หมดแล้วต้นนึงนั่นแหละ
อืม หมดยัง อืม
อืม
อันนี้ไม่ใช่บอนกระดาษ ได้กี่ต้นเนี่ย หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง หมดแล้วตรงนั้นอ่ะ สาม
สาม
สี่ ห้า
สี่ ห้า
หกต้นค่ะ
หก เจ็ด
เจ็ดต้น
อุ้ยอันนี้ก็ใช่อ่ะ อันนี้ไข่มันแปดต้น
แปด แปดต้น
เก้าต้น
เก้าต้น ได้เก้าต้น สวัสดีค่ะ มาต่อกันเนาะ เพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราจะมาปลูกนะคะ แยกไปแล้ว <coughs> เห็นไหม ไม่ต้องเป็นพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ เพื่อนๆ ยังไงเขาก็เป็นอยู่แล้วเนาะ ขออนุญาตทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะ พอดี ตากล้องไปไปแล้ว ฝั่งฝั่งเลยค่ะ นี่ จบ เสร็จค่ะเพื่อนๆ ประคบประหงมมากก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ต้นไม้เนาะ เราอย่าไปอะไรมากมาย อ้าว มองไม่เห็น นี่ ไม่ได้รื้อนานแบบ โอ้โห ตัวนี้เขาก็เห็นไหมคะเพื่อนๆ แตกเต็มเลย วางเลยค่ะ ใช้ดินกบ อันนี้น่าจะเป็นไข่เขานะคะเนี่ย แอบแอบไว้แถวนี้แหละ นี่ เขาเป็นง่ายนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นง่ายค่ะ ติดตัวง่าย เราไม่ต้องซีเรียสเนาะ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้ากระถางนะคะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองค่ะ ชำไว้เนาะ อนาคตเราก็ไม่รู้ เผื่อเขาจะแบบมีราคาขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ปลูกทิ้งๆไว้ค่ะ เนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ